โอ้โห ท่าเป๊ะ ท่าเป๊ะ เฮ้ย ไม่เป๊ะเลย
ตอนสาวๆ ผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่าข่าวต่อย้อนไป อายุแกได้ไว้จะพอดี
ใส่เลย
จุกโตแล้ววงแล้ว
เร็วอีก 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 เร็ว ไป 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 ดี ดี เอา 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 ดี ดี หัวกูเหรอ
ดี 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 กูจะโต๊ะมูนอยู่แล้ว ทำ เฮ้ย
ของใครของมัน อย่ามั่ว
กูโดน
เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงมันกูว่ะ
ของใครวะ
ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ย แต่แบงค์พันกูหายไปนะ
แบงค์อะไรนะ
แบงค์พัน
โอ้ย ชาติชั่วกับมันก็ 400 พันอะไร มาเกี่ยวกันดีกว่า สักหนึ่งผลงานเพลง
ร้องเลย
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
เอาเพลงพื้นบ้านไทยบ้าน สุขฤทัยได้ไหม ร้องได้ไหม สุขฤทัย
โอ้ กูร้องมาตั้งแต่ตัวเท่านี้
ทำไมตัวเล็กจังอะ
กูนอน
อ๋อ สุขฤทัยยามเมื่อใด
อะไรอะ
ไม่รู้ แผ่นดินไหวเหรอ เจ๊เป็นไรเปล่า เจ๊รู้สึกเหมือนผมป่ะ
มันไม่รู้สึกอยู่นิดเดียวเมื่อกี้ไม่ได้เป็นไร
จริงเหรอ
เออ
ถ้ารู้สึกมันเหมือนมันสะเทือนปุ๊บปุ๊บ
ร้องเลย ดีดีดี ขอครูยัง
อะ
ขอครูยังก็ร้องอะ
ครูต้องขอกูไปขอทำไมครู สุขฤทัยยามเมื่อใด นี่กูเกี่ยวหรือสวดพันยักษ์อะ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ะ เจ๊ ใจไม่อยู่กับเนื้อตัวมันสั่นๆ ไงไม่รู้
เต้ยมันต้องตั้งใจดิ ตั้งใจ ใจเย็น
ตั้งใจอยู่เนี่ย สุขฤทัยยามเมื่อใด โอ้ยเวร ก็มึงมายืนสั่นอยู่เนี่ย กูก็นึกแผ่นดินไหว ตกใจหมด
กูลำ
ฮะ
ลำ
ลำหาอะไรสั่นมันเป็นขาขึ้นมาเลย เรียนจบไหน